บางทีตุ๊กตาที่เราเห็นและคิดว่าไม่มีอะไร อาจจะเป็นตุ๊กตาเสียกบาลก็ได้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทนุนเองค่ะ เขาเล่าให้ฟังว่าในตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขาชอบไปวิ่งเล่นซนกับเพื่อนๆค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นเด็กต่างจังหวัดมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เล่นมากมาย นอกจากจับปูจับปลาแล้วก็วิ่งเล่นตามท้องนากับเพื่อนๆ วันนั้นเขาไปเล่นกับเพื่อนตามปกติค่ะ แต่สายตาเขามันดันเหลือบไปเห็นว่าบริเวณริมนา มีกระทงขนาดใหญ่วางอยู่ ลักษณะเป็นการใช้กาบกล้วยหักเป็นสามเหลี่ยม และปูรองด้วยใบตอง และในกระทงนั้นยังมีกระทงใบตองเล็กๆอีกหลายใบค่ะ แต่ที่สะดุดตาที่สุดคือรูปปั้นที่อยู่ในกระทงนั้น เป็นรูปปั้นที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง แล้วก็เด็ก ด้วยความเป็นเด็กเขาก็ไม่ได้สงสัยหรือว่าคิดอะไรมากค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจหยิบตุ๊กตาพวกนั้นกลับไปเล่นที่บ้านด้วย หลังจากเล่นเสร็จแล้ว เขาก็ได้นำตุ๊กตาพวกนั้นใส่รวมไว้ในตะกร้ากับของเด็กเล่นของเขาค่ะ ตกดึกคืนนั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงของเด็กเล่นดังขึ้นมาค่ะ ซึ่งมันคือเสียงปืนของเล่น เขาก็ตกใจและคิดในใจว่าใครมาเล่นวะ เขาก็เลยรีบก้มหน้ามองลอดประตูดู ซึ่งตรงใต้ประตูมันจะมีช่องที่สามารถมองลอดผ่านไปได้ค่ะ และสิ่งที่เขาเห็นก็คือปืนเด็กเล่นของเขามันวางอยู่นอกตะกร้า พร้อมกับมีเสียงและมีแสงไฟเหมือนมีคนกำลังกดเล่นอยู่อย่างนั้น ซึ่งในระหว่างที่เขาใช้หน้าแนบพื้นเพื่อมองลอดประตูไปนั้น จู่ๆด้านหน้าประตูมันก็มีเงาวิ่งผ่านไปค่ะ ซึ่งมันทำให้เขาตกใจจนต้องรีบกระโดดขึ้นเตียงและคลุมโปงทันที เช้าวันต่อมาเขาก็ออกมาดู สิ่งที่เขาเห็นคือไม่ได้มีแค่ปืนเด็กเล่นค่ะที่อยู่ข้างนอก แต่มันยังมีตุ๊กตาอยู่ข้างนอกอีกด้วย ซึ่งเขาก็กลัวมากๆเลยค่ะ เขาเลยตัดสินใจนำตุ๊กตาพวกนั้นไปทิ้งทันที พอโตมาเขาถึงเพิ่งได้รู้ว่าตุ๊กตาที่เขาเก็บมานั้นมันเรียกว่าตุ๊กตาเสียกบาล เป็นตุ๊กตาที่เขาใช้เพื่อในการเซ่นผีหรือสะเดาะเคราะห์ ซึ่งตามความเชื่อคือเขาจะนำตุ๊กตาพวกนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของคนในบ้านไปใส่ไว้ในกระทงกาบกล้วย พร้อมทั้งตัดผมตัดเล็บ และนำไปไว้ที่ทางสามแพร่งหรือลอยน้ำไปค่ะ